เครื่อง Meridian นะคะ เราเรียกว่าเป็นแปลเป็นภาษาไทยเครื่อง Meridian หรือว่า Meridian Machine แปลเป็นภาษาไทยแปลว่า เครื่องนวดกระตุ้นลมปราณโดยการผ่านฝ่าเท้าของเราขึ้นมาที่ตัวฉะนั้นจริงๆเนี่ยเครื่อง Meridian คือเครื่องนวดฝ่าเท้าเพื่อกระตุ้นลมปราณของเรานะคะ ทีนี้หลักในการทำงานของเครื่อง Meridian ทำงานอย่างไรนะคะ ก็ถ้าใครที่ได้มีโอกาสใช้เครื่อง Meridian ของเราก็จะรู้ว่าประสิทธิภาพของเครื่อง Meridian ของเราเนี่ยสูงมากนะคะอ่าอันดับแรกนะคะ เครื่อง Meridian ของเรานะคะ ก็จะเป็นเครื่องนวดบำบัดนะคะ ที่ใช้คลื่นทั้งหมด สาม คลื่น ผ่านจากตัวเครื่องขึ้นมา เครื่อง Meridian จะสามารถผลิตคลื่นได้ สาม ตัว คลื่นแรกเราเรียกว่าคลื่น พี อี เอ็ม เอฟ คลื่นที่สองเราเรียกว่าคลื่น เทราเฮิรตซ์ ส่วนคลื่นที่สามเราเรียกว่าคลื่น เอ่อ Bio Radio Frequency แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสำคัญของคลื่นแม่เหล็กต่างๆเหล่านี้ทำงานกับร่างกายเราอย่างไร เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีคลื่น พี เอ็ม เอฟ กับคลื่นเทราเฮิรตซ์ทำงานร่วมกัน จะทำให้เกิดพลังงานภายในเซลล์ได้ double ทวีคูณ และทำให้เซลล์ของเรามีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะคะ จากงานวิจัยนะคะของนะคะผู้ชายท่านนี้นะคะ ดอกเตอร์ไบรอันนะคะ เขาได้มีการพูดถึงตัวเครื่องเอาไว้นะคะ อย่างชัดเจนนะคะว่า อะไรคือคลื่น พี อี เอ็ม เอฟ แล้วคลื่น พี อี เอ็ม เอฟ เนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะ ดรไบรอันเมเยอร์นะคะ ได้แต่งหนังสือชื่อว่า The Fifth Element of Health นะคะ เป็นหนังสือที่พูดเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแบบพลัสที่เราเรียกว่า พี อี เอ็ม เอฟ ว่าในร่างกายของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราเรียกว่า พี อี เอ็ม เอฟ อยู่แล้ว แต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอันเนี้ยจะใช้ผ่านระบบไหนมากที่สุด คือใช้ผ่านระบบหัวใจและสมองนะคะ โดยมีหน่วยวัดเป็น อี อี จี และ อี ซี จี เหมือนเราไปหาหมอ แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องของสมองหมอจะให้วัดคลื่นหัวใจ ถ้าหัวใจเราทำงานไม่ดีเขาจะให้วัดคลื่น เอ่อ คลื่นหัวใจใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคลื่นสมองก็จะมีการวัดคลื่นสมอง เพื่อวัดว่าระดับของแม่เหล็กไฟฟ้า สนามแม่เหล็กไฟฟ้าของเราเสถียรไหม ทีนี้แม่เหล็กไฟฟ้าทำงานอย่างไร แม่เหล็กไฟ เอ่อ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือคลื่น พี เอ็ม เอฟ จะปล่อยพลังงานในร่างกายของเราเนี่ย เพื่อทำให้เซลล์มีพลังงานเนี่ย สามถึงห้า ครั้งต่อ หนึ่ง นาที และเต้นเป็นจังหวะตามไหล การตามการไหลเวียนของโลหิต แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น คลื่น พี เอ็ม เอฟ ในร่างกายของเราจะลดลง จะมีการปล่อยพลังงานเหลือแค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง นาที แต่ถ้าในผู้ป่วยเบาหวานและมีร่างกายที่ไม่ปกติ คลื่นไฟฟ้าจะมีการนำส่งเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งต่อทุก สิบ นาที จึงทำให้อวัยวะของคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานฝ่อ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อ ส่วนของการทำงานทุกระบบ รวมถึงระบบของหลอดเลือด ฉะนั้นจริงๆแล้วได้มีการพิสูจน์ว่าคลื่น พี เอ็ม เอฟ เนี่ยมีอยู่ในร่างกายของคนจริงๆ และใช้นำส่งพลังงานระหว่างเซลล์นะคะ ทีนี้คำถามค่ะ แล้วคลื่น พี เอ็ม เอฟ เนี่ยมันทำงานอย่างไร มาทำงานตรงไหนนะคะ คลื่น พี เอ็ม เอฟ มันคือเครื่องชาร์จ cellular ที่จะไปชาร์จประจุการทำงานภายในเซลล์ของเรา ซึ่งประจุการทำงานตรงนี้มันคือกุญแจที่จะยืดอายุไขและทำให้ลดอาการเจ็บป่วย ประจุเอ่อสนามแม่เขาเรียกว่าเตาเผาพลังงานตัวนี้ที่ให้พลังงานไปทั่วร่างกาย เราเรียกว่าไมโทคอนเดรีย ในฝั่งขวามือที่เราเห็นอยู่ ไมโทคอนเดรียเนี่ยเป็นเตาเผาพลังงานที่อยู่ในเซลล์ เมื่อเราใช้ พี เอ็ม เอฟ วิ่งเข้าไป พี เอ็ม เอฟ จะวิ่งเข้าไปทำงานที่ เอ่อเตาเผาพลังงานหรือเซลล์ไมโทคอนเดรียตรงนี้ เพื่อใช้ในการรักษาระดับของประจุที่เหมาะสมบนเยื่อหุ้มเซลล์ พอประจุไฟฟ้าในเยื่อหุ้มเซลล์ของเรามีพลังงาน ก็จะทำให้ร่างกายของเราสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ดี และกำจัดของเสียออกได้หมด แล้วสามารถให้พลังงานที่เราเรียกว่า เอ ที พี เพราะพลังงาน เอ ที พี คือพลังงานที่ทำให้เซลล์และอวัยวะทั่วร่างกายของเราแข็งแรง นะคะ ต่อมาค่ะ นอกจากเราจะรู้แล้วว่าคลื่น พี เอ็ม เอฟ ทำงานอย่างไรนะคะ เอ่อ แล้วคลื่น พี เอ็ม เอฟ ของเราปลอดภัยไหมนะคะ ในงานวิจัยนะคะ เอ่อ ขององค์การอาหารและยาของอเมริกาที่เราเรียกว่า เอฟ ดี เอ ได้มีการรับรองงานวิจัยที่เกี่ยวกับ พี เอ็ม เอฟ มามากกว่า สี่สิบ ปี และอนุมัติให้ใช้ พี เอ็ม เอฟ ในการรักษาโรค เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า รักษาอาการกระดูกหักที่ไม่หายสนิท ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด อาการกั้นปัสสาวะไม่อยู่และกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ไม่มีแรง ปี สองพันสี่ รักษาผู้ป่วยที่เกิดจากการผ่าตัดกระดูกนะคะ ในกระดูกสันหลังส่วนคอ ปี สองพันหก รักษาอาการซึมเศร้าและวิตกกังวล ปี สองพันสิบเอ็ด ใช้รักษาโรคมะเร็งสมอง และปัจจุบันนี้คลื่น พี เอ็ม เอฟ ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งมากกว่า สิบห้า ชนิดบนโลกใบนี้ แต่เริ่มต้นตั้งแต่ในอเมริกาที่มีการรับรองใช้ในการบำบัดมา นั่นหมายความว่า พี เอ็ม เอฟ มีความปลอดภัยสูงนะคะ อีกอันนึงนะคะที่หยกบอกเมื่อกี้ นอกจากคลื่น พี เอ็ม เอฟ เข้าไปรักษาประจุของเซลล์ และทำให้เซลล์มีพลังงานถึงระดับไมโทคอนเดรียแล้ว เรายังมีคลื่นเทราเฮิรตซ์ คลื่นเทราเฮิรตซ์เป็นคลื่นที่มีความแม่นยำอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า ไมโครเมตร แต่ร่างกายของมนุษย์ใช้ที่ เก้า ไมโครเมตร เครื่องเมอริเดียนจะผลิตคลื่นเทราเฮิรตซ์ที่ เก้า ไมโครเมตร แล้วซึมซับผ่านเนื้อเยื่อลงไปถึงในระดับเซลล์ชั้นลึก ทำหน้าที่ในการเปิดในส่วนของเนื้อเยื่อ เพื่อทำให้รับสารอาหารเข้าไปได้ดีขึ้น และเปิดเพื่อให้สิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในเซลล์ของเราเนี่ยขับออก ฉะนั้นหลักในการทำงานก็คือเมื่อเรานั่งเครื่องเมอริเดียนไป สามสิบ นาที วางฝ่าเท้าลงไป นอกจากคลื่นวิ่งเข้าไปเปิดนะคะ ผนังเซลล์เราแล้ว ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของไมโทคอนเดรีย ให้เซลล์ของเรามีพลังงานที่ดี โดยอาศัยคลื่นวิทยุที่มีค่าแม่นยำที่สามารถวิ่งเข้าไปได้โดยตรงกับเซลล์ของร่างกายมนุษย์เลยนะคะ จากนั้นนะคะ นอกจากว่าทำงานแล้วปลอดภัยไหม ใน พี เอ็ม เอฟ และ Terahertz ยังได้รับการ เอ่อ เขาเรียกว่ารองรับนะคะ จากเว็บไซต์ PubMed ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของอเมริกาใช้ในการตรวจ เอ่อ เขาเรียกว่าสืบค้นนะคะ เกี่ยวกับเสริมอาหารหรือสืบค้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเป็นเทคโนโลยีต่างๆทางด้านการแพทย์ มีงานวิจัยที่เกี่ยวกับ PubMed มาก เอ่อ ใน PubMed นะคะ ที่เกี่ยวกับ พี เอ็ม เอฟ มากกว่า หนึ่งพัน งาน และมีงานวิจัยที่เกี่ยวกับ Terahertz ใน PubMed ที่เกี่ยวกับ เอ่อ ทั้งสุขภาพนะคะ เรดาร์ ดาวเทียม การตรวจจับต่างๆ ที่เป็นคลื่น Terahertz นะคะ ใน PubMed มากกว่าหมื่นงาน ฉะนั้นหมายความว่าจริงๆแล้ว เอ่อ พี เอ็ม เอฟ และ Terahertz ได้มีการใช้มานานมากแล้วบนโลกใบนี้นะคะ แต่ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยมากขึ้น ก็นำมาอยู่ในเครื่อง Meridian เพื่อใช้ดูแลระบบเซลล์ของเราแบบ whole body หรือว่าทั่วร่างกายนะคะ นอกจาก นอกจากที่จะทำงานในส่วนของคลื่นแล้ว เอ่อ เครื่อง Meridian เองนะคะ ยังปล่อยคลื่นความร้อนที่มาจากความถี่นะคะ ปล่อยขึ้นมาบนฝ่าเท้าของเราจากตามภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะ ฝั่งซ้ายมือเราจะมีคลื่น เอ่อ ที่ฝ่าเท้าของเขาเนี่ย มีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสามจุดแปด บนฝ่าเท้า หลังจากที่นั่งเครื่อง Meridian ไปแล้ว อุณหภูมิขึ้นเป็น สามสิบหกจุดแปด นะคะ และ และสังเกตที่ตัวตามรูปภาพ เราจะเห็นว่าก่อนนั่งนะคะ ตัวของเราจะเป็นสีเหลือง นั่งเหลืองกับเขียว นั่งไปแล้วเป็นสีส้ม และหลังนั่งเป็นสีแดง นั่นหมายความว่าเมื่อคลื่นความร้อนจากเครื่อง Meridian จากฝ่าเท้าส่งผ่านตัวเรา จึงทำให้อุณหภูมิในตัวเราเพิ่มขึ้น แล้วอุณหภูมิในตัวเพิ่มขึ้นดีอย่างไรคะ ในงานวิจัยของแพทย์แผนตะวันตก และแพทย์แผนตะวันออก คือแพทย์แผนจีนบอกว่า ถ้าอุณหภูมิในร่างกายที่เหมาะสมอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ถ้าอุณหภูมิในร่างกายเราเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งองศา ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราจะดีขึ้น ห้าถึงหก เท่า แต่ถ้าลดลง หนึ่ง องศา ภูมิคุ้มกันจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการที่เราใช้เครื่อง Meridian นอกจากเราจะได้คลื่น พี เอ็ม เอฟ กับ Terahertz และ Bio Radio Frequency เพื่อดูแลระบบเซลล์แล้ว ยังช่วยทำให้อุณหภูมิของร่างกายอยู่ในอุณหภูมิที่ปกติ ในร่างกายของเราจะไม่เกิดความชื้นเหมือนศาสตร์แพทย์แผนจีนที่บอกว่าตับชื้นปอดชื้น อวัยวะในร่างกายชื้นจึงเป็นสาเหตุสาเหตุของการเกิดโรค และล่าสุดนะคะ ในงานวิจัยต่างๆ และผู้ป่วยมะเร็งได้ออกมาพูดว่า อาการของคนที่เป็นโรคมะเร็งจะมีภาวะของการคลั่นเนื้อคลั่นตัวร้อนหนาวในช่วงหัวค่ำ และอาการที่สำคัญมากคือเวลานอนแม้ว่าจะเปิดแอร์เหงื่อก็จะออก คืออุณหภูมิในร่างกายมีความเย็นและร้อนที่ไม่คงที่ ถ้าเป็นแบบนั้น สาม เดือน ใน ใน เอ่อ ในการ เอ่อ แบ่งปันประสบการณ์นะคะ ที่หยกเห็นตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ในสื่อต่างๆ บอกเลยว่าไปตรวจได้เลยว่ามีโอกาสเป็นโรคมะเร็งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอุณหภูมิมีความสัมพันธ์กับโรคที่เราเป็นนะคะ นั้นจริงๆแล้วเครื่อง Meridian นอกจากจะเป็นศาสตร์ตะวันตกที่มีคลื่นแล้ว เรายังใช้ศาสตร์ตะวันออกที่ทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่อุ่นและดีเสมอนะคะ เพื่ออยู่ในมาตรฐานที่ปกติและไม่เกิดอาการป่วย โดยสรุปเครื่อง Meridian ทำงานอย่างไร หนึ่ง คือกระตุ้นการทำงานของเซลล์นะคะ ด้วยคลื่น Terahertz และ พี เอ็ม เอฟ และ Bio Radio Frequency สองค่ะ ป้อง เอ่อ ป้องกันภูมิคุ้มกันให้เพิ่มเติมขึ้น เพราะว่าในเครื่อง เมอริเดียน มีความร้อนที่ส่งผ่านจากฝ่าเท้า เพื่อทำให้อุณหภูมิเป็นปกติ อันที่สามค่ะ เคลียร์จุดเมอริเดียนทำให้เส้นลมปราณของเราผ่อนคลายนะคะ เพราะว่าคลื่นแม่เหล็กจะวิ่งเข้าไปตามจุดที่ร่างกายต้องการการผ่อนคลาย อันที่สี่ค่ะ ต้านการอักเสบในร่างกายและต้านการอักเสบบริเวณ เอ่อ และลดบรรเทาอา เอ่อ และบรรเทาอาการปวดต่างๆทั่วร่างกายด้วย ห้านะคะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด หก คือปรับการนอนไม่หลับนะคะ ให้ดีขึ้น เจ็ด คือเสริมสร้างการทำงานของไต เนื่องจากประจุไฟฟ้า ประจุสนามแม่เหล็กที่อยู่ในเซลล์ของเราดีขึ้น จึงทำให้ไตของเราได้รับเลือดที่สะอาด จึงกรองของเสียน้อยลง ไตก็จะแข็งแรงขึ้น อันที่ อันที่แปด ก็คือมดลูกดีขึ้น และอันสุดท้ายอันที่เก้า คือเป็นการลีนไขมันออกนะคะ จากร่างกายของเรา อันนี้คือผลลัพธ์ของการใช้เครื่อง เมอริเดียน อย่างต่อเนื่อง นั่งเครื่อง เมอริเดียน สามสิบ นาที เทียบเท่ากับการอบ เอ่อ เขาเรียกว่าจี้ม็อกซี่นะคะ สิบ ครั้ง ครอบแก้ว ยี่สิบ ครั้ง นวด สามสิบ ครั้งนะคะ ออกกำลังกายแบบที่ เอ่อ หนักๆ พร้อมทั้งแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าออกกำลังกายเพื่อเหมือน cardio ด้วยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ และเท่ากับการออกกำลังกายทั่วร่างกายที่เป็นแอโรบิก สอง ชั่วโมง และเทียบเท่ากับการวิ่ง สอง กิโล ในการนั่งเครื่อง เมอริเดียน สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเครื่อง เมอริเดียน ของเรานะคะ ปลอดภัยไหมนะคะ เรามีระบบการตรวจสอบและมีมาตรฐานการผลิตเทียบเท่าเครื่องมือแพทย์ ทุกเครื่องที่เราผลิตออกมาจะมีการสุ่มตรวจอย่างเคร่งครัดตามมาตรฐาน จี บี สองแปดสองแปด ดอท หนึ่ง ปี สองพันสาม นะคะ หมายความว่าจะมีการเขย่าว่าสกรูหลุดไหม น็อตหลุดไหม สายไฟเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และ เอ่อ เขาเรียกว่าป้องกันคนที่เอามาใช้จะมีภาวะ อ่ะ เขาเรียกว่ายังไงคะ ว่าไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในการใช้เครื่องของเรา ฉะนั้นจริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเรานอกจากจะมีการผลิตที่ดีแล้ว ยังมีการเขาเรียกว่ามีการตรวจสอบ product อย่างชัดเจนนะคะ ก่อนที่จะออกมาถึงมือผู้บริโภคนะคะ อันนี้เป็นผลลัพธ์ของการนั่งเครื่อง เมอริเดียน เพียงแค่ สามสิบ นาทีนะคะ โดยดร.จิรพัฒน์ก่อนที่จะนั่งนะคะ มีค่าน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบจุดแปด หลังนั่งไปแล้วลดลงเหลือที่ หกสิบจุดเจ็ด นะคะ ไขมันในร่างกาย สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ลดลงเหลือ สิบเอ็ดจุดสอง นะคะ มวลกล้ามเนื้อจากเดิมมีแค่ หกสิบสี่ หก สี่สิบหกจุดห้า ขึ้นเป็น สี่สิบหกจุดแปด นะคะ แล้วที่สำคัญมากค่ะ body age ก็คือเขาเรียกว่าอายุของร่างกายเนี่ย ดร.จิรพัฒน์อายุเกือบ หกสิบ นะคะ แต่อายุร่างกายของเขา สามสิบเจ็ด ปี แต่หลังจากที่เขานั่งไปอายุร่างกายเหลือ สามสิบห้า ปี อันสุดท้ายค่ะ สแกน antioxidant คือสารต้านอนุมูลอิสระ ก่อนนั่งมีแค่ สองหมื่นสองพัน หลังนั่งสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นเป็น สามหมื่นแปดพัน อันนี้คือข้อดีของการใช้เครื่อง เอ่อ เครื่องเมอริเดียนของเรา อันนี้เป็นรูปภาพนะคะ ของเอ่อ ท่านดอกเตอร์เองนะคะ ก่อนที่จะใช้วัดค่าอนุมูลระดับสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน หลังใช้ไปแล้วขึ้นเป็น สามหมื่นแปดพัน ทันที สามสิบ นาที นะคะ ต่อมาค่ะ ยูริกนะคะ ก็ลดลงด้วยจาก สองร้อยสี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ และอันนี้เป็นภาพของ เอ่อ พี่นิดนะคะ ที่อยู่ที่สุไหงโกลก ก่อนนั่งนะคะ เครื่องเมอริเดียนเนี่ย เป็นเส้นเลือดขอด หลังนั่งไป ห้า วัน เส้นเลือดขอดที่เป็นมาทั้งชีวิตเนี่ย หายและยุบลงอย่างชัดเจน ตอนนี้เจนิดบอกว่าไม่มีแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นภาพของผู้ป่วยนะคะ เป็น เอ่อ อยู่ต่างประเทศนะคะ นั่งเครื่อง เอ่อ เมอริเดียน และใช้แอปพาราตัส เขาจะเป็นผื่นใช่ไหมคะที่ตัว พอหลังนั่งไปแล้วผื่นก็จะยุบลง ฝั่งขวามือเป็นเท้านะคะ ของพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ชลบุรีนะคะ ชื่อพี่เพน ก่อนนั่งเนี่ย นิ้วโป้งพี่เพนจะซ้อน หลังนั่งเครื่องเมอริเดียนอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ถึงหนึ่งเดือน นิ้วโป้งที่ซ้อนอยู่สามารถกลับมาเป็นปกติได้ อันนี้คือผลลัพธ์ของผู้ใช้จริงของเรานะคะ อันนี้เป็นรูปภาพเจ๊หงนะคะ ก่อนที่เจ๊หงจะนั่งเครื่องเมอริเดียนจะสังเกตว่าหน้าจะมีการหย่อนคล้อย หลังนั่งไปแล้วหน้าก็จะฟูขึ้นนะคะ เป็นผลลัพธ์ของการใช้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นค่าเลือดนะคะ ของอาจารย์เอมี่ ก่อนที่อาจารย์เอมี่จะนั่งเครื่องเนี่ย มีค่าไตที่สามารถทำงานได้แค่ หกสิบสี่จุดสาม นั่นหมายความว่าไตไม่สามารถกรองของเสียได้ดี ทำงานได้แค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากนั่งเครื่องเมอริเดียนไปหนึ่งเดือน และนอนเครื่องสเปซแคปซูล ค่าไตดีขึ้นเป็น แปดสิบห้าจุดเจ็ด หลังจากนั้นต่อไปอีกหนึ่งเดือน ค่าไตดีขึ้นเป็น เก้าสิบสองจุดเก้า ตอนนี้ภาวะอาการที่โปรตีนรั่วไตมีปัญหา คอเลสเตอรอลสูง ไขมันสูง น้ำตาลสูง ยูริกสูง ลดทั้งหมดเลย อันนี้คือผลลัพธ์ของอาจารย์เอมี่ และท่านดูรูปภาพของอาจารย์เอมี่ก่อนใช้กับหลังใช้ค่ะ ว่าเห็นภาพชัดเจนไหมว่ามีความแตกต่างกันขนาดไหนนะคะ อันนี้แตกต่างอย่างชัดเจนนะคะ อ่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นภาพของพี่ชลินีนะคะ พี่ชลินีเนี่ยมีภาวะเป็นผู้ป่วยนะคะ ที่อยู่ดีๆเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าสมองไม่สามารถทำงานได้ แล้วก็มี มีน้ำไม่สามารถขับออกจากสมองได้สมองบวม แล้วก็มีความทรงจำที่หายไปเป็นผู้ป่วยติดเตียง หลังจากที่รักษาตัวเองมีค่าเบาหวานที่สูงมากนะคะ น้ำตาลที่สูงมาก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เหลือมา เอ่อ เหลือ เหลือปัจจุบัน เหลือ หนึ่งร้อยสิบสอง หลังจากนั้นนะคะ เขาให้ดูภาพว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยเก้า นี่คือผลลัพธ์ ปัจจุบันค่าน้ำตาลไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบ จากการนั่งเครื่องเมอริเดียนและกินถั่งเช่านะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ทุกท่านนะคะ ที่เห็นภาพไปอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีอย่างไร ฉะนั้นนะคะ โอเคจะแนะนำอย่างนี้ว่าเครื่องเมอริเดียนใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมและซ่อมการทำงานถึงระดับเซลล์